เปิดโลกหลายอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่าง Avocado Books เองเนี่ยก็เป็นสำนักพิมพ์เล็กๆครับ ที่ก่อนหน้านี้เวลาเราทำหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะทำตามมีตามเกิดประมาณนึงเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าเราไม่ได้วางแผนอย่างจริงจังว่าจะต้องวางแผนประชาสัมพันธ์ยังไงทำการตลาดยังไงนั่นนี่นู่นยังไง แต่พอเป็นโปรเจกต์นี้นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากๆที่คุณทีมเนี่ยนะครับ ให้เกียรติแชร์ข้อมูลหลายอย่างมาก ทั้งเรื่องการวางแผน เรื่องจัดการเรื่องกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้แล้วอ๋อเวลาเราจะทำอะไรแบบเนี้ยมันควรจะต้องวางแผนยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งเราก็หยิบความรู้ตรงนี้ครับมาวางแผนใช้กับเล่มอื่นๆต่อด้วย
อ๋อดีใจดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
ขอบพระคุณครับ ครับผมขอบคุณครับอ่ะ
ครับเรื่องอะไรครับ
งั้นผมถามคุณดีมากครับว่า ตั้งแต่เริ่มทำ The Almost Prime Minister มานะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยการเดินทางของ The Almost Prime Minister คุณดิมรู้สึกยังไงบ้างครับกับเล่มนี้
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางคุณท็อปนะครับโอคาโดแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่
ครับ
ผมเองก็ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ ในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนที่จะทำหนังสือในเชิงที่มันเป็น political memoir แบบนี้มาก่อนนะครับหลายเรื่องผมเองเคยอ่านหนังสือถ้าเป็นการเมืองไทยสมัยก่อนก็จะเป็นของคุณวาสนานานุ่วมครับรับรวมทางอาจจะเป็นของคุณวิษณุเครืองามตอนเราเด็กๆใช่ไหมครับว่าการเมืองไทยข้างในเนี่ยเวลาที่มันอยู่ในใจคนที่มันได้เห็นตามหน้าข่าวที่มันไม่ได้มาจากหนังสือพิมพ์เนี่ยมันเป็นยังไง อาจจะอ่าน น่าจะหลายๆเวลาทัพดินของ
อ๋อครับผม
ทักษิณใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อะไร
ครับ
แต่พวกนั้นอ่ะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงคือมันเป็นชีวประวัตินะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของคนคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะที่เป็น political memoir หรือว่าเป็นบันทึกความทรงจำทางการเมืองความบันทึกความทรงจำส่วนตัวทางการเมืองตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เขียนอะไรที่มันออกมาในลักษณะนี้นะครับแล้วก็พอมาถึงชลบุรีมาถึงสัตหีบเนี่ยมันก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศเมื่อสัก2 ปีที่แล้วปี66ตอนที่มีการเลือกตั้งโอ้โหบางแสนที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยขี่จักรยานวิ่งครับมีความสุขมากใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะวันหนึ่งแบบมาชลบุรีเนี่ยผมก็จำได้ว่า8 หมายต่อวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรายละเอียดในแต่ละที่แต่ละที่เยอะมากจนมันแทบจะจำไม่ได้ตอนที่เขียนหนังสือเรื่องนี้เนี่ยต้องมีทีมงานของอะโวคาโดเนี่ยคอยที่จะทำวิจัยให้ผมด้วยว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันไปที่ไหนบ้างดูทั้งหมายภายในดูทั้งการรายงานข่าวว่าเฮ้ยตกลงมันไปที่ไหนยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดตัวผมเองยังจำไม่ค่อยจะได้ ว่าตกลงวันนั้นมันอยู่ที่ไหนไอ้ตอนที่มันยุบสภาตอนที่พลเอกประยุทธ์ยุบสภาผมอยู่ที่ไหนตอนช่วงสุดท้ายของการเลือกตั้งเป็นยังไงตอนที่มาพยายามมาที่ชลบุรีนี่มีผมจำได้เลยความรู้สึกมันคือสองเรื่องอันที่หนึ่งก็คือว่าตอนปี62เนี่ยเขตมันไม่เยอะเท่านี้พอมาปี66เนี่ยมันมีการเพิ่มเขตมากขึ้นมันมีทั้งคนที่เป็นการเมืองที่เก่าแก่อยู่มาก่อนแล้วก็มีพูดง่ายๆคือมีทั้งบ้านใหญ่แล้วก็บ้านใหม่ที่ชลบุรีครับมีงูเห่าสองตัวที่เราต้องมา ขอโทษประชาชนด้วยการชนะให้เยอะใช่ไหมครับเราก็จำได้ว่าทั้งสองคนนั้นได้ที่สี่เลยนะคือตกหายออกไปจากการเมืองเพราะฉะนั้นแค่รายละเอียดพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมจำได้แต่ว่าให้รายละเอียดจริงๆเนี่ยด้วยความที่ทุกอย่างมัน whiplash มากมันแฟลชเร็วมากปั๊บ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 เนี่ยถ้ามันไม่มีบันทึกแบบนี้เอาไว้บ้างเนี่ย มันก็จะย้อนหลังกลับไปไม่รู้แล้วว่าไอ้ความทรงจำที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาในแต่ละพื้นที่ต่างๆมันเป็นยังไงบ้างรวมถึงที่ชลบุรีทั้ง10 เขตที่ในที่สุดเราก็ได้มา7 เขต
ครับ
370,000 คะแนน 370,000 คะแนนก็มาจากชลบุรีก็เป็นความสำเร็จร่วมกันของอดีตพรรคก้าวไกลกับพี่น้องประชาชนชาวชลบุรีทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรา
ครับผมซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่าการกระบวนการทำงานหนังสือเล่มนี้เนี่ยละเอียดมากๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่มุมมองความรู้สึกของคุณทิมเท่านั้นแต่ว่ายังใช้เกร็ดประวัติศาสตร์การเมืองไทยด้วยนะครับนั่นแปลว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็จะมีทีมที่ recheck แบบเป๊ะๆๆเลยนะครับเพื่อให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่เป็นความรู้สึกส่วนตัวมันไม่ได้เป็น personal memory
ครับ ครับ
เอาแต่ความรู้สึกส่วนตัวมาใส่ไว้อย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันมันคือ political memoir เนี่ยมันหมายความว่ามันต้องเอาประวัติศาสตร์มาตั้งแล้วในประวัติศาสตร์นั้นนะแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพี่คนนี้หรือพี่คนนั้นเนี่ยที่อยู่แค่ทุกคนที่ได้เนี่ยก็จะจำจากการรายงานข่าวได้ถ้าไม่ได้เป็นคนชลบุรี
ครับ
หรืออาจจะเป็นคนชลบุรีแล้วจำความรู้สึกได้แต่ว่า ไม่ได้อยู่ในบรรยากาศในแต่ละเขตอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการเช็คประวัติศาสตร์ขึ้นมาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาความทรงจำเราเข้าไปจับเพราะฉะนั้นมันก็จะละเอียดนิดนึง
ครับผมซึ่งเมื่อกี้ก่อนคุณทิมออกมาเนี่ยผมก็มีถามไปแล้วบ้างนะครับว่าท่านไหนอ่านจบแล้วบ้างนะครับมีบางท่านอ่านจบแล้วด้วยนะครับแต่นี้ผมอยากถามคุณทิมว่ามี part ไหนของหนังสือที่คุณทิมชอบที่สุดหรือว่าอยากให้คนอ่านเนี่ยตั้งใจอ่านโฟกัสมากมากที่สุดนี่นะฮะ
คือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเล่มย้อนอดีตเนาะตั้งแต่ ยุบสภาจนถึงยุบพรรคประมาณนั้นตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยุบสภาจนกระทั่งพรรคก้าวไกลโดนยุบแล้วผมก็เดินทางไปบอสตันสหรัฐตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลา ช่วงเวลาประมาณตอนนี้แหละครับประมาณสิงหาจนถึงธันวาที่สอนไปด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มนักศึกษาที่อยากจะเล่นการเมืองคนรุ่นใหม่ไปด้วยแล้วพอมีเวลาก็มานั่งค่อยๆร่างออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ใช้เวลาประมาณน่าจะสัก3 เดือนได้ในการเรียบเรียงความรู้สึกความเขียนอะไรพวกนั้นแต่ว่าไอ้บทที่รู้สึกว่า มันแตกต่างจากบทอื่นเพราะบทอื่นมันเป็นบทที่คิดถึงในอดีตแล้วก็คอยจำอ๋อตอนยุบสภาอยู่ปัตตานีกับไอติมนี่เองไปกินโรตีกันตอนเช้าแล้วเกิดเหตุแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับมันเหมือนกับว่าเรานึกถึงในอดีตแล้วพอเราจำได้มันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งรู้ไหมนึกออกไหมฮะเหมือนทุกท่านอ่านเรื่องเก่าๆหรือว่าดูรูปภาพเก่าๆแล้วก็จะรู้สึกว่าเราจำได้แล้วอันนี้มันหายไปจากความทรงจำเราอยู่พักหนึ่งแต่พอมาดูรูปเก่าๆแล้วเรานึกมันออกเนี่ยแต่มันเป็นมีบทสุดท้ายที่คุณพร้อมเนี่ยแหละครับกับทีมงานบรรณาธิการเนี่ยเป็นคนเสนอมาว่าถ้ามันเป็นสิงหา2577ก็คือใช่ป่ะครับ67เมื่อผมโดนยุบนี่ปี68ผมโดนตัดสินปี67ขาดผ่านมา1 ปีก็เหลืออีก8 เดือน10 8 ปี 10 เดือน
ครับ
ที่เลขเลยนะ ที่เลขเลยนะ เพราะมันสิงหาที่ตุลาแล้วไง ก็บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นช่วงสิงหาปี77เนี่ยครับ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงไม่แน่อาจจะไม่อยากกลับมาเล่นการเมืองแล้วก็ได้นะเพราะว่ามีความสุขดีอะไรอย่างนั้นก็ไม่เคยคิดมาก่อนพอเขาเสนอให้ทำแบบนี้เนี่ยผมถึงได้มานั่ง ลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทั้งกับความรู้สึกในตัวผม จนถึงทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกยืนยันว่าพอครบ10 ปีก็ยังจะกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนเดิมไม่ได้อยากจะหนีไปไหนก็รู้สึกว่า ความปณิธานความตั้งใจในการทำการเมืองให้ดีขึ้นยังเป็นปณิธานชีวิตอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปไม่ใช่ว่าห่างออกจากสภาห่างออกจากประชุมสส ห่างออกจากพรรคห่างออกจากการเมืองแล้วรู้สึกว่า ความตั้งใจมันอ่อนลงไม่ใช่มันกลับแข็งมากขึ้นคือพอออกจากสภาไปแล้วได้เจอโลกกว้างนี่มันกว้างจริงนะมันเป็นโลกที่กว้างแล้วเป็นโลกที่เล็กที่แบบว่าอยู่ในสภาไม่มีทางไม่มีโอกาสได้ซึมซับความรู้ใหม่ๆได้เจอคนเก่งๆเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบร้อนของ โอ้โห รู้แล้วลงเรื่องแบบนี้ก็แก้กันอย่างนี้เองเรื่องแบบนี้ก็แก้แบบนี้เองเรื่องแบบนี้ก็แก้กันอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มรู้สึกยังมั่นใจแล้วก็ ยังจิตใจเข้มแข็งหนักแน่นอยู่ว่าถ้าปี67กลับมาเนี่ยก็ยังจะกลับมา เล่นการเมืองต่อเมื่อแบนหมดไปหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะมันก็ไม่มีใครรู้ในการเมืองลูกกลมๆมันก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นหรืออาจจะนานกว่านั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเช่นกันแต่ในขณะเดียวกันที่มันรู้สึกได้ก็คือว่าพอทางคุณทองแล้วก็บรรณาธิการถามแบบนี้เนี่ยว่าอีก10 ปีเนี่ยน้องๆหนูๆที่นั่งตักคุณพ่อคุณแม่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ที่จะเลือกตั้งได้แล้วนะ ลูกคุณก็เลือกได้แล้วอย่างเงี้ยลูกผมก็18เลือกตั้งได้แล้วครับลูกผมตอนนั้นก็อายุ18ปีก็จะเลือกตั้งแล้วก็เลยมานั่งนึกว่าเฮ้ยจริงๆน้องๆที่เขาเกิดในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไปดูค่าเฉลี่ยสำมะโนครัวเนี่ยมันปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 700,000 800,000 คน เพราะฉะนั้นในการทุกการเลือกตั้ง4 ปีเนี่ย800,000 คูณด้วย4 ปีมันคือ3 ล้าน 2เพราะฉะนั้นทุกการเลือกตั้งมันจะ3 ล้าน 2มีคนเข้ามาใหม่มีคนเข้ามาใหม่ที่เลือกตั้งครั้งแรกเสมอ ลูกสาวผมจะเข้ามาเนี่ยลูกผมก็จะอายุ18 19 ปีตอนที่เขาจะได้เลือกพ่อเขาเป็นครั้งแรกเลยครับ ไม่รู้ว่า ต้องทำตัวดีๆนะ เพราะว่าเห็นทั้งบนเวทีและนอกเวทีก็เลยคราวนี้พอมันคูณกัน4 ปีมันต้อง3 ล้าน 2ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วไอ้สิ่งที่บางที เขาเรียกว่าอะไรชะตาชีวิตมันให้เราทำมันอาจจะสำคัญไม่แพ้กับการเป็นหัวหน้าพรรคที่อยู่ในสภาก็ได้นะก็คือการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ยังสนใจการเมืองอยู่แล้วก็ยังสนใจในประชาธิปไตยอยู่เพราะว่าทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนอย่างตอนปี66อีกต่อไปนะ ตอนที่ผมอยู่อเมริกาพฤศจิกายนช่วงนี้ก็เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็จะเห็นรู้สึกได้เลยว่าเด็ก16 17ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหน่อยเป็นผู้ชายหน่อยก็จะรู้สึกเลยว่าแบบอำนาจนิยมต่างหากคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องการที่ isolate ตัวเองออกมาจากโลกโดยทั่วไปไม่ต้องการความแตกต่างหลากหลายให้เป็นประโยชน์นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นเทรนด์หลายที่เพราะว่ามันก็มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับว่า เศรษฐกิจก็ด้วยเรื่องการหาบ้านก็ไม่ได้หางานก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เจอปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างที่เราเคยเจอบวกกับ เรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของ fake news อะไรต่างๆนานาที่รุ่น10 ปีที่ผ่านมาจะไม่ได้เจอหนักขนาดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า3 ล้านที่จะออกมาทุกๆการเลือกตั้งใช่ไหมสมมติ เอกนี้ก็คือประมาณ 2-3 การเลือกตั้งก่อนที่ผมจะกลับมาก็12 ล้านคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเลือกตั้งทุกคนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลือกพรรคที่เน้นเรื่องการทำงานจาก ล่างขึ้นบนครับอาจจะเน้นบนลงล่างก็คือแบบใช้อำนาจสั่งเลยว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใครได้อะไรเมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวก็คงจะอยากจะใช้เวลานี้ในการเข้าใจคนรุ่นใหม่ให้ได้มากขึ้น ในการที่ได้เดินทางไปเจอตาม มหาวิทยาลัยหรือว่าแคมปัสต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกในช่วงเวลานี้
ครับเราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่ให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยยังสนใจการเมืองอยู่ครับคุณทิมหรือคุณทิมพอจะแชร์ได้ไหมว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างครับ
คนที่ผมเห็นและทำได้ดีก็คือ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดของเขาหรือว่าค่านิยมของเขาก็อย่างเช่นคุณชาลีเคิร์กที่โดนสังหารที่สหรัฐอเมริกาไปคืออย่างน้อยอ่ะคือคุณไม่ได้ต้องการว่าแบบอันที่หนึ่งคือคุณไม่ได้ คิดว่าคนรุ่นใหม่จะเลือกพรรคคุณโดยอัตโนมัติ คุณต้องทำงาน แล้วคุณต้องเข้าหาเขาทุกวันในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองประมาณนี้หรือโอเค Turning Point ของเขาก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแต่ว่าอย่างน้อยคือเขาเข้าหาคนรุ่นใหม่เขาพยายามทำความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่เขาค่อยๆทำงานทำความคิดกับคนรุ่นใหม่ในมุมของเขาถึงแม้ว่ามุมของเขากับมุมของผมอาจจะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าอย่างน้อยลักษณะการทำงานหรือว่ากระบวนการในการทำงานก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับคราวนี้ในส่วนของพวกเราเองอย่างเพื่อนๆผมที่พรรคประชาชนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย มันก็อีก4 เดือนก็จะใกล้การเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังเข้าอกเข้าใจรับฟังแล้วก็มีนโยบายให้กับคนรุ่นใหม่อยากจะใช้สิทธิเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนครับเพราะผมก็ยังรู้สึกว่าการเมืองไทยมันก็ยังถูกตัดสิน ด้วยคนรุ่นใหม่มากพอสมควรก็คือถ้าคนรุ่นใหม่จะใช้สิทธิ์น้อยขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็หายไปเยอะจนกระทั่งระบบการเลือกตั้งในประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะลงโทษเพราะมันเป็นสองใบถ้าใบหนึ่งก็เลือกประชาชนอีกใบหนึ่งก็เลือกพรรคอื่นเนี่ย คุณก็อาจจะไปมีน้ำหนักเยอะ ในกลุ่มแค่100 คนแต่เขตคุณก็จะได้ อย่างที่สัตหีบที่ผมจำได้ว่าได้20,000 กว่าครับสสพลังประชารัฐคุณอาชิราหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ละได้29,000หรืออะไรเงี้ยคือแพ้กันแค่20,000คะแนนคุณก็แพ้และ 27,000ที่คุณลงได้มาคุณตกน้ำหมดเลยสำหรับสสเขตซึ่งมันเป็นภู400 100 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ พรรคการเมืองหรือว่า ต้องเข้าหาคนรุ่นใหม่เยอะๆแล้วก็พยายามที่อยากจะให้ เขาเลือกพรรคนั้นทั้งสองใบเพราะว่าการเลือกการแก้รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาพอมันเป็น400กับ100 2ใบแบบนี้เนี่ยคนอาจให้ใจคุณแค่ครึ่งหนึ่งไม่พอคุณต้องให้เขาทั้งสองใบถ้าให้เขาแค่ใบเดียวขึ้นมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิมก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ว่าความคะแนน3,000คะแนนแล้ววิธีการคำนวณสสหรือว่า electoral college การ calculation ของเขาอะมันทำให้โอกาสที่ แพ้นิดเดียวแล้วแพ้ทั้งกระดานมันมีอยู่เพราะฉะนั้นก็คงอยากจะฝากให้สสชลบุรีทั้ง7คนของพรรคประชาชนลงพื้นที่ทำความคิดอย่างหนักแน่นแล้วก็เข้าหาคนรุ่นใหม่พยายามที่จะเข้าใจเขาไม่ใช่แค่ต้องการที่จะ mobilize เขาแล้วบอกว่าโอเคไปเลือกตั้งนะแต่ว่าไปนั่งฟังเขาจริงๆแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจเขาจริงๆว่าตอนในช่วงที่ผ่านมาเขาคิดยังไงกับการเมืองในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเอาใจเขาไม่ใส่ใจเราแล้วผมก็เขียนไว้ในเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดคุณอายุ0 ถึง 18เนี่ย อย่าเอาคนอายุ40เอาหมวกคน40ไปแล้วเอาหมวกคนที่อายุน้อยกว่า18มาใส่ เขาต้องผ่านรัฐประหารสองครั้งเขาต้องผ่านรัฐธรรมนูญฉบับครึ่งคือสองฉบับฉบับคุณโอวาทอุวันโนก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เพิ่งกลับมาตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ต้องเจอโควิดนะต้องเจอการเรียนหนังสือที่บ้านที่ไม่ได้เจอเพื่อนต้องเจอแบบโซเชียลมีเดียแบบถล่มเยอะเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบความไม่แน่นอนหรือความไม่สบายใจของพ่อแม่ว่าจะมีงานทำหลังโควิดหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เขา เป็นรุ่นที่เปราะบางที่มันต้องเผชิญแล้วก็ต่างจากรุ่นผมอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นต้องฟังคนรุ่นใหม่เยอะๆเข้าหาเขาเยอะๆก่อนที่จะเข้าใจเขาและถึงจะออกนโยบายที่มันเหมาะสมกับความต้องการของเขาได้